เพราะว่านั่งกินเหล้ากับพ่อแม่
คือ นั่งเห็นแล้วก็นั่นสิจะหาว่าปฏิสัมพันธ์พ่อแม่ก็ไม่มีก็ไม่ได้นะคือเขาก็มีเขาว่ากินเหล้าด้วยกันทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ เออ อือฮะ
แล้วก็ดูท่าทางเด็กแล้วก็น่าจะเป็น alcoholism ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าดูท่าทางเนี่ยตัวเหลืองๆตัวฉุๆยังไงก็ชอบกลน่ะคือคือเรายังไม่ได้ตรวจเลือดตรวจอะไรนะคะแต่ว่าเท่าที่ดูจากท่าทางเด็กอะไรเงี้ยคิดว่าเด็กน่าจะติดไปแล้วล่ะแต่เจ้าตัวก็จะไม่ยอมรับไงว่าตัวเองติดเหล้า
อืม อืม
ก็วันนั้นก็บอกคุณครูบอกคุณครูช่วยนัดพ่อแม่มาเจอหมออาทิตย์หน้าหน่อยนะพอหมออยากจะให้พ่อแม่เขาพาลูกไปไปรักษาพอเด็กอายุสิบสามเองอ่ะคิดดูซิสิบสามก็เป็น alcoholism แล้วอ่ะแล้วอนาคตจะเป็นยังไงไม่เป็นตับแข็งมะเร็งตับตายเลยเนี่ย
อืม
ใช่ไหมคะก็ยังบอกถามเด็กเลยบอกหนูจ๋าหนูไม่กลัวเหรอลูกตับแข็งมะเร็งตับเด็กว่าไม่รู้จัก <laughs> ตับแข็งเป็นยังไงไม่รู้จัก
อืม
มะเร็งตับมันก็แบบไกลตัวเด็กมากอ่ะคือเด็กเขาก็คงจะไม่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 ได้ใส่ใจเรื่องนี้เขาเพียงแต่ใส่ใจแต่ว่าขอให้ทุกวันทุกวันนี้เขามีความสุขแล้วความสุขของเขาก็คือการได้ดื่มเหล้ากับพ่อแม่
อืม ก็เหมือนเวลาคนปาร์ตี้กันก็มักที่จะมีเครื่องดื่มมึนเมาแบบนี้เข้ามาร่วมในงานด้วยแล้วก็จะทำให้สนุกสนาน
อืม อืม
ในขณะเดียวกันนี่แหละค่ะก็เลยเหมือนกับว่าสร้างปาร์ตี้กันเองในครอบครัว
เออ หมอหนุ่ยก็ไม่รู้นะว่ากินเหล้าเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะหนูหนูหนุ่ยเนี่ยเกิดมาทานเหล้าไม่ได้ไงเพราะเป็นคนแพ้แอลกอฮอล์ไง
<laughs> แต่ อืม อือฮึ
มันนั้นดื่มดื่มอะไรที่มันมีผสมแอลกอฮอล์ไม่ได้เลยอ่ะก็เลยไม่รู้เลยว่าว่าเป็นยังไงแต่ก็ดีแล้วที่แพ้จะได้ไม่ต้องดื่ม
ค่ะ ใช่เพราะว่ามันจะไปทำให้ทำลายสมองของเราซะมากกว่า
นะคะ อืม ใช่
บางคนบอกว่าก่อนดื่มเนี่ยเดินสองขาแต่หลังดื่มเสร็จแล้วเดินสี่ขา
เดินสิค่ะ เอาบางทีไม่ได้สิบางทีไม่มีขาเดินเลยนะเป็นงูไปเลยเลื้อยไปเลย <laughs> เลื้อยไปเลยนะอะไรทำนองนั้นอืม
เออ ค่ะ ก็ลำบากใจ
เออละลายอย่างเงี้ยจะให้หมอแก้ไขอะไรให้เขาละเนี่ยลองลองหาทางหน่อยสิว่าจะทำยังไง
มันเป็น
เราก็พยายามบอกพ่อแม่เขาแล้วแต่คือตั้งใจว่าถ้าพ่อแม่เจอพ่อแม่เขาคราวนี้นะก็จะบอกว่า คุณน่ะเออเหมือนกับว่า คุณดื่มเหล้าคุณอายุเยอะแล้ว นะแต่ว่าลูกเนี่ยเพิ่งอายุสิบสามเองอ่ะยังเด็กอยู่มากเลยอ่ะแล้วตอนนี้ลูกอ่ะกำลังจะมีอาการของเอ่อโรคพิษสุราเรื้อรัง
อืม
แล้วคิดบ้างไหมว่าลูกอายุเพียงสิบสามปีเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังต่อไปลูกอาจจะเป็นโอกาสเป็นมะเร็งตับหรือเป็นตับแข็งแล้วก็อาจจะเสียชีวิตก่อนวัยอันควรอะไรประมาณเนี้ยพ่อแม่จะรู้สึกยังไงคือถ้าพ่อแม่เขายังพอมีจิตสำนึกของการเป็นพ่อแม่ที่ดีอยู่บ้างใช่ไหมฮะเขาก็ควรจะต้อง ต้องถามหมอว่าเราจะทำยังไงกับเราจะทำยังไงกับเด็กคนนี้ เราจะได้ให้คำแนะนำเขาว่าคุณก็ต้องพาเด็กคนนี้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอย่างน้อยเขาก็จะมีคลินิกเลิกเหล้า
อืม อือฮึ
ใช่ไหมคะแล้วเมื่อคลินิกเลิกเหล้าแล้วเด็กก็จะต้องเด็กก็จะได้เรียนหนังสือไปเรียนหนังสือหนังหาไปอะไรต่อมีอะไรแล้วก็โตขึ้นจะได้มีอนาคตที่ดีไม่ต้องมานั่งกงเหล้ากับพ่อแม่อย่างนี้อยู่อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย ที่หมอจะต้องเจอกับพ่อแม่เขาเนี่ย แล้วพ่อแม่เขาเนี่ยพ่อแม่จะมาหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเพราะบางทีพ่อแม่บางคนพอบอกว่าคุณหมอขอพบเนี่ยบางทีก็ไม่อยากมาเพราะรู้ว่ามาถึงฉันถูก
อืม อืม
ถูกด่าแน่ <laughs> อะไรประมาณนี้ แต่จริงหมอหมอหนุ่ยไม่เคยด่านะคะหมอหนุ่ยก็เพียงแต่พูดด้วยความหวังดีว่าเออชี้ให้เขาเห็นปัญหาว่าปัญหาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คุณแม่จะทำยังไงดีเราจะช่วยกันยังไงอย่างที่บอกกับสามเหลี่ยมระหว่างคุณครูโรงเรียนแล้วก็ผู้ปกครองมันต้องครบสามเหลี่ยมมันถึงจะแก้ปัญหาได้นะคะถ้ามีแค่สองจุดคือครูกับหมอเนี่ยคงจะแล้วพ่อแม่ไม่ให้ความร่วมมือนี่คงจะแก้ไขปัญหาไม่ได้แล้วก็ก็คงจะต้องคุยกับคุณพ่อคุณแม่ว่าถ้ารักลูกหรือว่ายังไงเนี่ยอยากให้ลูกหายไหมหรืออยากจะให้ลูกติดเหล้าไปเรื่อยๆอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราก็ไม่รู้นะว่าชีวิตของเขานี่มันรันทดแค่ไหนนะทำไมเขาถึงมีความรู้สึกว่าเออทั้งครอบครัวในเวลาดื่มเหล้าแล้วเขามีความสุขกันหมดทั้งครอบครัวเลยแล้วเราเป็นคนอื่นเราไปทำให้เขาเลิกมีความสุขกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมองว่าเราเป็นตัวการเลิก
อืม อืม
เราอาจจะมองเราประหลาดประหลาดก็ได้นะเราก็เริ่มรู้หมอหนุ่ยก็เริ่มรู้สึกนะพอหลังจากดูเคสที่สองเนี่ยรายที่สองเนี่ยหมอหนุ่ยก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ นี่ตัวเราเนี่ย อะไรที่เป็นปัญหากันแน่เด็กเป็นเด็กมีปัญหาหรือตัวหมอหนุ่ยเองมีปัญหา
อืม จริงๆปัญหาต่างๆเหล่านี้นี่มันเป็นวาระแห่งชาติเหมือนกันนะคะ
อืม
น่าที่จะเอาเข้ามาเป็นวาระแห่งชาติแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันในทุกภาคส่วนในทุกๆกระทรวงด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อผู้ที่ดูแลสิทธิส่วนบุคคลพวกที่เอ่อสิทธิมนุษยชนอะไรทั้งหลายแหล่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันครอบครัวในเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นหูเป็นตากันได้
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
มีรายการหนึ่งรายการที่จะบอกว่าเป็นรายการคุณภาพด้วยเป็นรายการทีวี
อืม
เอ่อเรื่องจริงผ่านจอเรื่องจริงผ่านจอ
อืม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 
เขาเคยมีเคสหนึ่งถ้าหากว่าคุณฟังนะคะเคยได้ชมตอนนี้เนี่ยจะยอมรับเลยว่าเป็นประโยชน์มากๆก็จะมีแม่ลูกคู่หนึ่งเป็นแม่ที่เข็นลูกเล็กๆอยู่ในรถเข็นเดินไปตามถนนจำไม่ได้ว่าเส้นไหนล่ะแต่ว่าใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นเนี่ยตั้งแต่ลูกยังเล็กๆจนกระทั่งลูกเนี่ยเกือบจะเดินไม่ได้อยู่แล้วสองขวบสองขวบประมาณนี้
อืมอืมเขาเข็นรถไปทำไม
ถ้าหากว่า เข็นไปเรื่อย เหมือนคนถ้าคนไม่รู้ก็จะดูเหมือนว่าเป็นเป็นคนที่จิตไม่ปกติแต่ก็บังเอิญว่ามีมีน้องไปเจอแล้วก็ไปแอบถ่ายแล้วส่งไปให้ทางรายการเขาตามเรื่องนี้
อืม อืม อืม
ก็ปรากฏว่าเอ่อเรื่องนี้เนี่ยก็ถูกค้นพบแล้วก็มีการสืบเสาะจนกระทั่งจะเจอเรื่องราวว่าจำเป็นจะต้องจับแม่และลูกเนี่ยแยกออกจากกันซึ่งจริงๆแล้วแม่เนี่ยรักลูกมากจะไม่ค่อยให้ใครเข้ามายุ่งกับลูกเขาเลย
อืมอืมอืม
เขาเขาสามารถที่เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะเลี้ยงลูกเขาเองได้ เขาสามารถที่จะหากินหรือว่าอะไรยังไงใช้ชีวิตของเขาเองได้ไม่ต้องมายุ่งกับเขา
อืม
นี่คือสิทธิส่วนบุคคลของเขาที่เขาคิดแบบนี้
อืม อืม
แต่ว่าในคุณภาพของสังคมที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เนี่ยมันก็ต้องดูแลกันใช่ไหมคะก็จะมีหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มาวินิจฉัยดูแล้วว่าควรที่จะจับแม่ลูกแยกออกจากกัน
อืม ใช่ คือใคร
เอาลูกไปบำบัด เอาแม่ไปบำบัด ลูกเนี่ยก็ได้มีการฟื้นฟูทางด้านร่างกายมีอาหารการกินที่
ใช่ physically อ่าอืม
ที่สมบูรณ์มากขึ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นขณะเดียวกันแม่ก็ไปบำบัดจนกระทั่งเข้าใจละว่าเออ
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยมีงานมีการทำมีรูปร่างหน้าตาที่สวยสดงดงาม ดีกว่าเก่าเยอะมากจากเดิมที่ดูสภาพแล้วเหมือนกับคนคนวิกลจริตหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
อืมที่ไม่ปกติ ต่างๆเหล่านี้ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นในสังคมค่อนข้างเยอะเป็นหูเป็นตาให้กันและแจ้งถึงกัน
อืม อือฮึ อืม
แล้วทำให้มันดีขึ้นคิดว่าน่าที่จะเป็นวาระแห่งชาติ
ค่ะ แล้วหน่วยงานที่จะต้องทำก็คงจะเป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงต่อ เอ่อเอ่ออืมอะไรอะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน
อือฮึ
ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของผู้หญิง
ใช่ใช่
ตัวเล็กๆแต่อ้วนๆ
ใช่
อย่างหมอหนุ่ยคนเดียวที่จะไปแก้ไข
ก็คือร่วมกันก็จะมีหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้จำชื่อที่เป็นทางการไม่ได้แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัวแม่เองเข้าใจในเบื้องต้นเนี่ยจะไม่ยอมพรากจากลูกเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าถูกถูกแยกด้วยด้วยการฝืนอารมณ์และความรู้สึก
อืม
แล้วอันนั้นก็บางทีก็ทำให้สะเทือนใจของของผู้ชมของเอ่อมวลชนทั้งหลายด้วยเหมือนกันว่ามันเหมือนเป็นการพรากแม่ลูกออกจากกัน
ใช่ แล้วโดยเฉพาะคนไทยเป็นเมืองพุทธนะ
อืม
การที่เราบอกว่าเออแม่คนนี้ไม่เหมาะหรอกที่จะมาเป็นแม่ของเด็กคนนี้
อืม
อย่างเนี้ยกรณีที่ตั้งแต่เคสแรกเลยเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าพ่อแม่ก็ขายยาอะไรต่อมีอะไรแล้วก็ลูกก็ติดยาแล้วลูกก็ทำท่าว่าเดี๋ยวจะขายตามพ่อแม่ด้วยไม่อยากเรียนสื่อละขายยาดีกว่าได้ตังค์ดีกว่าอะไรประมาณอย่างนี้เนี่ยนะกับคนที่สองเนี่ยแบบเออรู้สึกไม่อยากไม่อยากได้อะไรอยากอยากได้แต่เงินซื้อเหล้าอยากมีเงินซื้อเหล้าอย่างเดียวก็เขาก็บอกว่าชีวิตเขามีความสุขดีหมอหนุ่ยมายุ่งอะไรกับเขาด้วย
อืม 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 อืม
<laughs> คือทุกวันนี้เขาก็มีความสุขเขาก็มีเงินแล้วก็ท่าทางรู้สึกว่าพ่อแม่เขาก็รู้สึกว่าจะมีเงินดาวเงินเดือนอะไรพอสมควรนะ
อืม
เงินดาวเงินเดือนพอสมควรที่พี่ที่จะพอพอพอมีพอมีเงินซื้อเหล้าให้ได้กินได้ทุกวันอ่ะ
แต่มันต้องมองเห็นถึงอนาคตของบุคลากรในสังคมที่จะต้องเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีคุณภาพท้ายที่สุดแม่ลูกคู่นั้นก็เมื่อเมื่อแม่สมบูรณ์แบบแล้วก็สามารถที่จะมาเจอเจอลูกได้
ใช่ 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 อือฮึ อือฮึ
และลูกก็จำแม่ได้แล้วก็สามารถที่
อืม น่าเสียดายจังเลยหมอหนุ่ยไม่ได้ดูละดูไอ้เรื่องนี้ดูรายการอันนี้ถ้าดูรายการนี้คงจะดีนะคะเขาอยากจะรู้ลึกๆมาเหมือนกันว่าทำไมก็ถึงทำแบบนี้
อืมอืม ดีมาก
อืม
นะคะ
เขาบอกเหตุผลหรือเปล่าคะว่าทำไมแม่ถึงต้องทำแบบนี้
อาจจะมีปัญหาเบื้องต้นในชีวิตของตัวเอง มาก่อนหน้านี้
แล้วแก้ไขไม่ได้แล้วไม่รู้จะแก้ยังไง
แล้ว แล้วก็ กีดกันตัวเองออกมาจากบ้าน
อืม
มีรถเข็นเด็กอยู่คันเดียว
อืม
นั่นแหละแล้วเดินไปตามท้องถนน
แล้วกลางค่ำกลางคืนทำไงคะ
ค่ำไหนก็ก็นอนแถวแถวไหนก็ได้
แถวไหนแถวไหนเท่านั้น
ไม่มีบ้าน
ไม่มีบ้านอยู่เหรอคะอ๋อตายแล้วเด็กเล็กๆไม่ถูกยุงกัดมดกัดอะไรกันตาย
ใช่ค่ะแล้วเด็กก็จะอยู่ในรถเข็น ก็อยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเด็กเกือบจะเดินไม่ได้แล้ว
อืม อืม
ซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าเด็กจะมีพัฒนาการ
ใช่สิก็อยู่ในรถเข็นตลอดไม่ได้หัดไม่เคยหัดเดินหัดนั่งหัดอะไรเลย
แต่กำลังจะบอกว่าวิกฤตของสังคมเนี่ยมันสามารถที่จะพลิกกลับมาดีได้
อืม
ถ้าช่วยกัน
ถ้าช่วยกันแต่ว่าช่วยกันนี้มันจะต้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเขาต้องร่วมมือ
อืม ใช่
นะคะเราเอ่อเป็นจุดเล็กๆของสังคมเนี่ย เราก็คงจะเป็นได้แค่จุดเริ่มต้น
อืม
นะคะก็คงจะทำอะไรได้มากไปกว่านี้ไม่ได้
อืม
เดี๋ยวรอฟังเคสที่สามแล้วจะรู้สึกว่าหมอหนุ่ยเริ่มปลง
อืม อืม
นะคะเพราะมันมีเยอะมากเดี๋ยวนี้นะคะ
ค่ะ
รายการคนที่สามรายการรายที่สามเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เออเป็นเด็กผู้หญิงอายุ สิบสาม ปีเหมือนกัน
ค่ะ
คือคือพอดีไปโรงเรียนอยู่ห้องห้องเรียนเดียวกันหมดเลยพวกนี้ <laughs> ก็เลยอายุเท่ากันหมดมีมีมีสายเข้ามาเหรอคะ
มีสายเข้ามาค่ะก่อนที่จะไปถึงรายที่สามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณพันนาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพันนาคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ อยากเรียนถามเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเต้านมนะคะ
คุณพรรณนาเสียงดังนิดนึงค่ะ
ค่ะ คืออยากถามคุณหมอเรื่องมะเร็งเต้านม
อ่า ถามได้เลยค่ะ
ค่ะ คือคือตอนนี้ เป็นอยู่แต่ว่าเพิ่งถึงขั้นผ่าตัดเสร็จอะค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้อยากเรียนถามคุณหมอว่า แล้วหลังจากนี้ คือทางโรงพยาบาลนี้ก็จะส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่น แล้วตอนนี้ขั้นตอนต่อไปนี่
จะต้องทำยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออคนของคุณเป็นมะเร็งขั้นไหนคะ
เขาบอกว่าหนึ่งกว่าเกือบสองอะค่ะ ยังไม่เต็ม
เอ่อก้อนเนื้อเอ่อก้อนเนื้อใหญ่แค่ไหนคะ
ประมาณสามเซนจะออกแบนๆนะคะ
อ๋อสามเซนใช่ไหมคะสามเซนแล้วก็มันมีต่อมน้ำเหลืองเขาผ่าตัดในต่อมน้ำเหลืองเขาเจอเชื้อมะเร็งหรือเปล่าคะเซลล์มะเร็งเปล่าคะ
ไม่ไม่ไม่เจอค่ะ
ไม่เจอถ้างั้นก็เป็นขั้นหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ขั้นหนึ่งเนี่ยมีโอกาสหายขาดได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าจะต้องรีบจัดการกับตัวเองนะคะหลังจากที่รู้ว่าเป็นมะเร็งเนี่ยมันหรือว่าเจาะเอาเข็มเจาะเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะผ่าตัดคะ
อ๋อ เออ พอดีคำพบก้อนนะคะ แล้วนี้ก็เลยไปหาคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอก็ เออ คิดว่าน่าน่าจะผ่าเอาก้อนนี้ออกไปตรวจ ก็เลยผ่า
ค่ะ
ผ่าแบบ เฉพาะที่อะค่ะ เอาเฉพาะก้อนไปตรวจก่อน
เอาตอนนี้เฉพาะก้อนอย่างเดียวไม่ได้ผ่าเต้านมออกเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะแล้วพอหลังจากนั้นพอทราบผลว่ามันเป็นเนื้อร้าย
ค่ะ ค่ะ
ถึงได้ผ่าผ่าออกแล้ว
ห่างห่างห่างเท่าไหร่ฮะจากครั้งแรกที่ที่ผ่าครั้งแรกกับผ่าครั้งที่สองเนี่ย
ก็ประมาณสิบวันนะคะ
โอเคนั่นก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะซึ่งปกติแล้วเนี่ยหลังจากที่เราไปก่อกวนหลังจากที่เราไปก่อกวนเซลล์มะเร็งในเต้านมนะคะไม่ว่าจะใช้เข็มเจาะหรือการผ่าตัดหรืออะไรตัดชิ้นเนื้อออกไปหรืออะไรก็ตามเราเรียกว่าการก่อกวนมะเร็งเนี่ยเขาจะผ่าตัดไม่เกินสองอาทิตย์
ค่ะ
ถือเป็นเวลาเวลาที่ดีเพราะว่าถ้าเลยสองอาทิตย์ไปแล้วโอกาสที่มะเร็งจะลุกลามไปได้อีกมีของคุณสิบวันนี้ถือว่าโชคดีมากที่คุณหมอเขาว่างพอที่แต่ส่วนใหญ่หมอเขาจะเร่งตัดให้ก่อนสองอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
พอหลังจากที่ตัดเต้านมออกแล้วแล้วเขาก็จะตรวจดูต่อมน้ำเหลืองนะคะถ้าต่อมน้ำเหลืองไม่มีเซลล์มะเร็งหรือว่ายังไงเนี่ยก็แสดงว่าเป็นขั้นหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเริ่มให้คีโมแต่การให้คีโมเนี่ยหรือหรือค่าเคมีบำบัดเนี่ยนะคะเอ่อของของคุณตัดเต้านมออกหมดใช่ไหมคะไม่ใช่ตัดเฉพาะเนื้อใช่ไหมถ้าตัดเต้านมออกก็ไม่ต้องฉายแสงถือถ้าตัดเฉพาะที่ก็จะต้องฉายแสงด้วยประมาณอีกห้าห้าหกอาทิตย์แต่ว่าของคุณเนี่ยไม่ต้องฉายแสงเลยคุณจะเริ่มคีโมเลยการเริ่มคีโมเนี่ยเขาจะเริ่มหลังจากผ่าตัดไม่เกินหนึ่งเดือน
ใช่ค่ะ ไม่เกินหนึ่งเดือน
ค่ะหลังจากที่วันผ่าตัดไปนะคะ
ค่ะ
วันที่ผ่าตัดก็ไม่เกินหนึ่งเดือนเขาจะเริ่มคีโมได้แล้ว
คีโมนี่คือให้ให้ยาทางสายเหรอคะ
ให้อย่างไทยน้ำเกลือค่ะ
อ๋อเหรอคะ
และคีโมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะคะคีโมเดี๋ยวก่อนจะให้คีโมเอ่อคีโมจากอย่างคุณคุณเป็นขั้นหนึ่งอย่างเงี้ยยาคีโมส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ก็ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเขาเซลล์มะเร็งของคุณเป็นชนิดไหนมันมีหลายชนิดนะคะบางชนิดเนี่ยมีการแพร่กระจายรุนแรงแต่บางชนิดมีการแพร่กระจายอ่อนคือถ้าโชคดีมีการแพร่กระจายอ่อนเนี่ยยาคีโมก็จะเป็นยาที่ค่อนข้างจะอ่อนมากเลยและราคาก็ไม่แพง แต่ถ้าเป็นยาถ้าถ้าเกิดเป็นเซลล์มะเร็งเขาตรวจออกมาแล้วเนี่ยไม่ทราบว่าคุณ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 ได้ไปฟังผลหรือยังคะว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยมีพวกเอ่อ hormone receptor เขาเรียกว่า อี อาร์ พี อาร์ นี่มีผลบวกหรือผลลบอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอเขาบอกหรือเปล่าคะ
อันนี้ไม่ได้บอกอะค่ะ
เหรอคะลองจดไปถามคุณหมอนะคะ
ค่ะ
จดไปถามคุณหมอแล้วได้ผลยังไงมามาบอกคุณหมอใหม่ว่าขอทราบผลว่าคุณหมอได้ตรวจ อี อาร์ พี อาร์ หรือเปล่า
แล้วแล้วการให้คีโมนี่หมายถึงว่าเราก็ต้องนอนโรงพยาบาลเหรอคะ
เออคือไม่จำเป็นค่ะเดี๋ยวนี้เขามีโรงพยาบาลทุกแห่งเขามี short stay นะคะ short stay นี่หมายความว่าเอออยู่ไม่เกินสามชั่วโมงอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
คือว่าอยู่ไม่เกินสามชั่วโมงเขาก็เออถูกค่ะเข้าไปอยู่ไม่กี่ตังค์แล้วถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลอย่างเช่นที่รามาเขาก็จะมี short stay เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เวลาเออเราก็ไปเออเราก็ไป คุณหมอก็จะสั่งยาคีโมไปพบหมอใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอพบหมอเสร็จหมอก็จะสั่งยาคุณก็เอาใบสั่งยาไปซื้อยาไปซื้อยาที่ที่ห้องยาห้องยาเสร็จคุณก็จ่ายเงินเรียบร้อยเลยเสร็จแล้วคุณก็เดินเข้าไปที่ห้อง short stay short stay เขาก็จะมีเก้าอี้แบบเก้าอี้แบบนอนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็จะมีพยาบาลที่เชี่ยวชาญทางด้านการให้คีโมเนี่ยเขาก็จะมาให้น้ำเกลือน้ำเกลือเสร็จแล้วตอนแรกเขาก็จะให้ยาแก้อาเจียนเพราะว่ายาคีโมบางตัวนี่มันทำให้คลื่นไส้เขาจะให้ยาแก้อาเจียนยาแก้อะไรต่อมีอะไรไปก่อนพอให้ให้ไปแล้วประมาณสิบห้านาทีเขาถึงจะเริ่มให้คีโมพอให้คีโมเสร็จก็พอให้คีโมเสร็จก็นั่งนอนพักอีกสักสิบห้านาทีไม่มีอะไรเขาก็ให้กลับบ้านแล้วค่ะ
แล้วแล้วผลข้างเคียงหลังจากนั้นมีมีอาการ
เออผลข้างเคียงก็แล้วแต่คีโมที่เราให้อะนะคะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับที่เมื่อกี้หมอบอกอะค่ะว่าเซลล์มะเร็งของคุณจะเป็นชนิดชนิดไหนเพราะว่ามันมีตั้งแต่อ่อนจนกระทั่งถึงแรงอะนะคะ
อ๋อ
คือถ้าหากว่าเอ่อถ้าหากว่าเป็นแบบเซลล์อ่อนๆเนี่ยคีโมอ่อนๆเนี่ยไม่ค่อยมีอาการอะไรละค่ะกลับบ้านไปก็ทำงานทำการตามปกติได้ไม่มีอาการอะไรเพียงแต่ว่ายาบางตัวอาจจะทำให้ผมร่วงซึ่งผมก็ร่วงภายประมาณสองอาทิตย์หลังจากให้คีโมครั้งแรกนะคะหลังจากให้คีโมครั้งแรกเลยไปสองอาทิตย์เนี่ยผมจะเริ่มร่วงหมดเลยร่วงหมดก็ไม่ต้องห่วงนะคะสบายดีสบายหัวดี <laughs> แล้วก็ไปไหนก็ใส่วิกเอานะคะหรือใส่หมวกอะไรก็ได้นะคะเพราะพอเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอหลังให้คีโมเสร็จสามเดือนผมก็เริ่มหลังให้คีโมเสร็จเนี่ยเป็นครบคอร์สแล้วเนี่ยนะคะสามเดือนก็ผมก็เริ่มงอกออกมาปกติแล้วผมออกมาดีสวยกว่าเก่าด้วยค่ะไม่ต้องห่วง
แล้ว ให้คีโมนี่ เขาให้คีโมครั้งหนึ่งคอร์สหนึ่งแล้วแต่ อาการหรือคะว่าจะให้กี่
คือคืออันนี้มันขึ้นอยู่กับหมอที่ให้คีโมว่าคุณหมอท่านคุณหมอท่านไหนเขาเขาชอบให้แบบไหนอะค่ะคือมันก็มีหลายสูตรนะคะ บางบางคนเขาก็ให้สองตัวบางคนเขาก็ให้สามตัวแล้วบางทีก็ให้ตัวนั้นผสมตัวนี้บางทีก็ตัวบางทีก็เอากกขอคอบางทีก็เอา กอไก่งองูจอจานอะไรเงี้ยบางทีก็เอาชอชิงชอช้างโซโซ่แล้วแต่ว่าเขาจะเอายาตัวไหนผสมกับยาตัวไหนก็ขึ้นอยู่กับความชอบของหมอแต่ละคนนะคะแล้วก็ประสบการณ์ของเขาด้วยว่าให้ยาตัวนี้แล้วคนไข้ดีให้ยาตัวนั้นแล้วคนไข้ หายเร็วอะไรทำนองไม่มีไม่ค่อยมีอาการข้างเคียงอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับหมอแต่ละคนด้วยนะคะมันไม่ใช่ว่าคนไข้เป็นมะเร็งเต้านมร้อยคนจะต้องให้ยาเหมือนกันทั้งร้อยคนก็ต้องดูชนิดของเซลล์มะเร็งด้วยแต่ว่าไม่ต้องห่วงไม่ว่าจะให้ยาชนิดไหนก็ตามเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามียาป้องกันอาการข้างเคียงเนี่ยสูงมากแล้วคุณหมอเขาก็จะบอกเราล่วงหน้านะคะว่าจะมีอาการข้างเคียงอย่างไรแล้วเราก็จะได้ป้องกันตัวเองนะคะอย่างเช่นของของหมอหนุ่ยเนี่ยตอนนั้นที่จะให้คีโมเนี่ยคุณหมอเขาจะบอกว่าเออจะเกิดอาการมีแผลในปากนะเจ็บปากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณหมอก็แนะนำว่าเอ่อเพราะนั้นตอนให้คีโมเสร็จระหว่างให้คีโมเนี่ยนะคุณหมอก็บอกให้เอาน้ำแข็งมาอมใส่ในปากนะคะเอ่อมาอมในปากอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็เออเอาน้ำแข็งมาอมในปากก็ช่วยได้เยอะเลยอะค่ะแล้วก็กลับไปบ้านคุณหมอก็บอกว่าเอ่อตื่นเช้ามาหลังอาหารสามมื้อนี่ให้กลั้วน้ำเกลือก็น้ำเกลือแล้วก็ชงเองอะค่ะเอานะเอานะเอาน้ำสุกใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็กลั้วคออะไรทุกวันสามวันหมอหนุ่ยก็ไม่เกิดแผลในปากเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนคุณหมอก็ให้ยาแก้อาเจียนมาหมอหนุ่ยก็
ค่ะ
ทากลับมาถึงบ้านบางวันก็คลื่นไส้อะค่ะแต่บางวันก็ไม่มีอาการเลยอะไรอย่างเงี้ยกลับกินทานเก่งด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่เป็นวันๆนะฮะก็คุณหมอก็จะมียาป้องกันให้ทานตลอดเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงแล้วก็คอร์สของเขาก็ส่วนใหญ่แล้วก็บางทีเดือนนึงก็ไปให้สักสองครั้งหรือบางทีก็เดือนเดือนละครั้งก็มีอะไรเงี้ยก็ก็แล้วก็แล้วแต่เขาส่วนใหญ่ก็ให้ทั้งหมดสิบสองครั้ง สิบสองครั้งก็คือเดือนละสองของหมอหน่วยให้เดือนละสองครั้งหกเดือนก็ครบคอร์สสิบสองครั้งอะไรเงี้ยก็จบจบเสร็จแล้วเขาก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยคุณหมอเขาก็อาจจะต้องให้กินยาต่อไปอีกห้าปี ฮะก็ขึ้นอยู่กับเซลล์มะเร็งของเราเหมือนกันว่าเป็นเอ่ออย่างอย่างของหมอหนุ่ยเนี่ยเซลล์มะเร็งเนี่ยมันมีอาหารโดยเป็นฮอร์โมนในร่างกายเราคุณหมอก็เลยต้องให้ยาพวกแอนตี้ฮอร์โมนกินเพื่อจะไปทำลายฮอร์โมนที่อยู่ในตัวเราไม่ให้ไปเป็นอาหารของของมะเร็งอีกห้าปีคุณหมอหนุ่ยก็ไม่รู้ว่าของคุณเองเนี่ยเซลล์มะเร็งเขาไปตรวจแล้วเนี่ย เออเป็นเป็นอาหารของมันเป็นฮอร์โมนหรือเปล่าถึงได้ถามว่า อี อาร์ พี อาร์ positive หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะถ้าว่าแล้วคุณลองจดไปถามคุณหมอบอกว่าคุณหมอได้ตรวจ อี อาร์ พี อาร์ กับ เฮอร์ เฮอร์ ทู มีสามตัวที่เขาจะต้องตรวจนะคะ
ค่ะ
เฮอร์ ทู ถ้า เฮอร์ ทู positive เนี่ยก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แปลว่าค่อนข้างจะลุกลามเร็วก็อาจจะต้องยาอาจจะแพงนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าถ้าเป็น อี อาร์ พี อาร์ บวกเป็นผลบวกเนี่ยจะดีมากเลยดีมากเลยตรงที่ว่าแสดงว่าอาหารของอาการแพร่กระจายเนี่ยต่ำและอาหารของมันคือฮอร์โมนเราสามารถกินยาแอนตี้ฮอร์โมนกินกินป้องกันได้แต่ยาแอนตี้ฮอร์โมนนี้ราคาค่อนข้างถูกค่ะไม่แพง
อ๋อค่ะ
นะตกเม็ดนึงก็ สองสาม บาทอะไรกินวันละเม็ดอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็ไม่กี่ตังค์ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่าอันเนี้ยคุณหมอเขาได้ส่งแต่ส่วนใหญ่เขาจะต้องส่งอะนะคะส่งไปว่า อี อาร์ พี อาร์ แล้วก็ เฮอร์ ทู สามตัวเนี้ยค่ะถ้า
อ๋อ
เฮอร์ ทู negative เนี่ยดีแต่ถ้า
ค่ะ
positive เนี่ยไม่ดีแต่ถ้า อี อาร์ พี อาร์ positive เนี่ยดี
ค่ะ
นะคะและถ้าได้ผลยังไงเนี่ยโทรมาบอกหมอนุ้ยอีกทีนึง
ก็คือหลังจากผ่าประมาณเดือนหนึ่งเหรอคะที่ให้คีโม
ค่ะเขาจะเริ่มคิดไม่เกินค่ะไม่เกินเดือนหนึ่งค่ะคือเขาบอกว่าเริ่มเร็วได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีใช่ไหมคะเพื่อว่าจะได้ป้องกันไม่ให้มันแพร่กระจายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากทางให้คีโมเสร็จเรียบร้อยคุณหมออาจจะต้องนัดสักเดือนสองเดือนคุณหมอจะต้องนัดไปทำสแกนนะคะทำ
อ๋อไม่เกินเดือนหนึ่ง อ๋อค่ะ
ซี ที สแกน
ค่ะ
ดูว่ามันมีเซลล์มะเร็งอยู่ที่ไหนส่วนใหญ่เขาก็จะดูที่ปอดที่ตับที่กระดูก นะคะเขาก็จะไปสแกนกระดูกคือก่อนก่อนก่อนที่เขาจะให้คีโมเนี่ยคุณหมอก็จะต้องส่งคุณไปสแกนกระดูกก่อน คือเขาก็อยากจะรู้ว่าค่ะว่าคุณมีเซลล์มะเร็งที่ส่วนอื่นๆหรือเปล่าเพราะถ้ามีเซลล์มะเร็งที่ส่วนอื่นๆด้วยเนี่ยก็คุณก็ไม่ใช่ขั้นหนึ่งละมันก็ต้องเป็นขั้นสี่ไปแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคะเขาก็จะตรวจสแกนกระดูกทั่วตัวของคุณเลยก็จะใช้เวลาประมาณไปตรวจดูประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จละนะคะ
ค่ะ
ก็เขาจะเอาคุณเข้าไปอุโมงค์อะค่ะแล้วเขาก็เอ็กซเรย์ทั่วตัวเลยแล้วก็ดูว่ามีเซลล์มะเร็งไปที่กระดูกหรือเปล่าเพราะมะเร็งเต้านมมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งคือมันชอบไปที่กระดูก แล้วมันไปชอบไปที่ปอดชอบไปที่ตับเพราะฉะนั้นเขาก็จะดูสามอย่างสามตัวนี้ค่ะคือเขาจะสแกนที่ตับสแกนที่ปอดแล้วก็สแกนกระดูกสแกนก่อนถ้าไม่มีอะไรแล้วก็แสดงว่าเป็นขั้นหนึ่งแน่นอนนะโอเคคุณหมอเขาจะได้ตัดสินใจให้คีโมที่อ่อนๆเพราะว่าคุณเป็นแค่ขั้นหนึ่ง แต่ถ้าสแกนแล้วเจอไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเป็นขั้นสี่เขาก็ต้องให้ยาคีโมที่แรงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วหลังจากที่ให้คีโมเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาอาจจะต้องทำสแกนซ้ำอีกทีนึง นัดทำสแกนซ้ำอีกทีนึงมันจะเสียเงินไอ้ตรงนี้ละค่ะเพราะว่าสแกนทีก็สองสามหมื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าหากเบิกได้บางทีบริษัทประกันบางทีเขาก็ออกให้หรือว่าถ้าเป็นข้าราชการบางทีเขาก็เบิกได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็ก็ทำแต่เขาไม่ได้ทำบ่อยอะค่ะบางทีหกเดือนแรกๆก็ปีแรกเขาอาจจะทำทุกหกเดือนเงี้ยหลังๆนี่ก็ปีละครั้งอะไรเงี้ยเขาก็จะเช็คดูแล้วถ้าไม่มีอะไรแล้วเขาก็ไม่นัดถ้าหากว่าเลยห้าปีไม่เป็นไรแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าก็แสดงว่าหายแล้ว
อ๋อค่ะ
อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็นขั้นหนึ่งเนี่ยคุณหมอดีใจด้วยนะคะถ้าขั้นหนึ่งเนี่ยโอกาสหายได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เอ๊ะแล้วแล้วตอนนี้นี่คือยังเดินน้ำเหลืองออกมาอยู่นี่เราต้องรอให้มันหยุดก่อนหรือเปล่าคะ
น้ำเหลืองค่ะต้องรอให้หยุดก่อนค่ะถึงจะทำคีโมเพราะว่าถ้าไม่ถ้ายังเอาสายสายออกมาไม่ได้ให้คีโมคราวนี้หมอกลัวว่าเขากลัวว่าจะเกิดการติดเชื้อค่ะเพราะว่าตอนให้คีโมเนี่ยมีผลข้างเคียงอีกอย่างนึงคือภูมิต้านทานต่ำนะคะนี่ถ้าภูมิต้านทานต่ำคุณไม่ควรจะออกนอกบ้านไปอยู่ในที่ชุมชนเช่นไปดูหนังไปซุปเปอร์หรือไปอะไรควรจะอยู่อยู่บ้านเฉย
แล้วออกไปทำงานได้หรือเปล่าคะหลังจากคีโม
ๆทำงานได้ค่ะก็ผูกมงผูกแมสอะไรไว้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ก็ลำบากนิดนึงแต่ว่าให้ทำงานอย่าไปอยู่ในที่มีชุมชนเยอะๆค่ะคือนั่งทำงานโต๊ะทำงานของตัวเองอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับใครใครไอใครเจ็บใครป่วยใครอะไรก็อย่าไปยุ่งอาหารการกินก็อย่าทานของดิบผักสดนี่บางทีให้คีโมเขาบอกผักสดผลไม้เขาไม่ให้ทานเลยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าผักสดผลไม้นี่เชื้อโรคเยอะมากเลย
ค่ะ อ๋อ
ถ้าจะทานก็ต้องทานผักที่ต้มแล้ว
ค่ะ
นะผลไม้ไม่ให้ทานเลยผลไม้นี่เขาบอกเชื้อโรคเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะเขาไม่ให้ทานผลไม้แล้วผักนี่ให้ทานผักผักต้มแล้วของทุกอย่างต้องเป็นของที่ต้มสุก
อ๋อ ค่ะ
นะคะเพราะว่าเขากลัวเชื้อโรคมากเลยค่ะอย่าไปแล้วก็อาหารทะเลเขาก็ห้ามด้วยเพราะถ้าทานอาหารทะเลก็มีโอกาสติดเชื้อเดี๋ยวเกิดท้องเสียท้องเสียอะไรขึ้นมา
แต่แต่หลังจากหายแล้วก็ทานได้
แต่หลังจากให้คีโมแล้วภูมิต้านทานเรากลับมาคือภูมิต้านทานเขาจะดูได้โดยการเจาะเลือดก่อนจะให้คีโมทุกครั้งเขาจะเจาะเลือดดูค่ะว่าเม็ดเลือดขาวเราปกติไหมคือถ้าเม็ดเลือดขาวเราต่ำกว่าปกติเนี่ยเขาจะเลื่อนการให้คีโมออกไปอาจจะเลื่อนไปสักอาทิตย์นึงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะฉีดยากระตุ้นให้เขาจะมีการฉีดยากระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งเพราะว่าถ้าเม็ดเลือดขาวต่ำเนี่ยเดี๋ยวโอกาสเราติดเชื้อจะมี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะคะไม่ว่าจะทานอะไรหรือไปในสถานที่แห่งไหนซึ่งจะทำให้เกิดอาการที่ทำให้เกิดการติดเชื้อได้เช่นไปโรงพยาบาลแล้วก็มีผู้ป่วยไอใส่เราหรือว่าเอ่อเกิดเชื้อโรคอะไรแล้วก็ไม่ควรจะเข้าครัวเดี๋ยวเกิดมีดหมงมีดบาดอะไรขึ้นมาก็ติดเชื้อกันง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องระวังตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็หกเดือนก็ต้องเอ่อรักนวลสงวนตัวค่ะอยู่อยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในบ้านนะคะให้คนที่บ้านเขาดูแลเอาใจใส่แล้วสักพักหนึ่งหกเดือนเท่านั้นค่ะพอหลังให้คีโมเสร็จแล้วก็สบายละ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้ามีอะไรอาจจะถามก็โทรมาถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหมอ
ค่ะหรือไม่ก็เข้าไปคุยกับหมอที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
Facebook หมอก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ Facebook ของหมอก็ใช้คำว่าหมอหนุ่ย at hotmail นะคะ
ค่ะ
M O H N U I M O H N U I at hotmail dot com นะคะเข้าไปคุยกับหมอหนุ่ยได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะคะค่ะ
ขอบพระคุณค่ะคุณหมอค่ะ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวอีกประมาณห้านาทีจะกลับมาต่อเคสสุดท้ายนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรคาดว่าน่าจะทันนะคะ
ค่ะ
Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเหลือสามนาทีสุดท้าย
เวลาผ่านไปไวเหมือนมีปีกบินนะเออสามรายการเอ่อรายที่สามนี้สึกจะยาวนิดนึงแต่ว่าพยายามจะให้จบภายในห้านาทีคือเพราะว่าเป็นเคสเพราะว่าเป็นรายที่ทำให้หมอหนุ่ยรู้สึกปลงมากเลยคือเป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสามปี
อ่าค่ะ เหลือสามแล้วค่ะ ค่ะ
คุณครูบอกว่ามีอาการเหม่อลอย
ค่ะ
ไม่ทำการบ้านส่งครูไม่ยอมเรียนไม่อะไรเลยวันๆนึงก็เอาแต่คุยโทรศัพท์กับใครก็ไม่รู้นะคะ
อือฮึ
หลังจากที่คุยก็ถามเด็กบอกว่าคุยโทรศัพท์กับใครเพราะเด็กเนี่ยใช้บลูทูธนะ
อืม
ไฮเทคด้วยนะอะไรเงี้ยถ้าคุยกับใครก็บอกคุยกับแฟนถ้าถามแฟนคือใครแฟนอยู่ที่ไหนแฟนอยู่โรงเรียนเดียวกันเปล่าบอกเปล่าแฟนเป็นสสสสพรรคไหน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ไม่บอก <laughs> นะคะรู้แต่ว่าเป็นพรรคใหญ่นะคะเป็นสสพรรคใหญ่แล้วก็บอกว่าอ้าวเป็นแฟนได้ยังไงแล้วเขาไม่มีเมียมีลูกแล้วเหรอบอกเขามีเมียแล้วค่ะบอกอ้าวงั้นหนูก็เป็นเมียน้อยเขาแล้วสิบอกใช่ค่ะแล้วบอกแล้วเขาทำยังเขาแล้วเป็นยังไงล่ะเขาเขามีเขาดีกับหนูยังไงล่ะอะไรเงี้ยเขาถึงได้เป็นแฟนเป็นแฟนเขาล่ะเขาบอกเออเขาส่งเสียเลี้ยงดูให้หนูอาทิตย์ละพันห้าร้อยบาท ทุกอาทิตย์เขาก็จะเอาเงินมาให้หนูพันห้าร้อยบาทหนูก็แค่มีอะไรอะไรกับเขาอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ให้เงินหนูพันห้าร้อยบาทอยากได้อะไรเขาก็ให้เนี่ยมือถือบลูทูธเนี่ยเขาก็ให้หนูนะซาวเบลนี่เขาก็ให้หนูนะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยหนูอีกหน่อยหนูจะขอเขาขอ iPhone เขาด้วยละอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็ซื้อกระเป๋าให้หนูใส่ซื้อรองเท้าให้หนูอะไรต่อมีอะไรดูหน้าตาเด็กคนนี้ก็ไม่ได้สะสวยอะไรนะเพียงแต่ว่าเด็กบริสุทธิ์ไร้เดียงสานะว่าอย่างนั้นนะแต่ตอนนี้คงไม่ไร้เดียงสาแล้วเพราะว่าเริ่มเป็นเมียน้อยเขาแล้ว ก็ถามบอกว่าแล้วพ่อแม่รู้หรือเปล่าจ้าว่าหนูไปเป็นเมียน้อยเขาเนี่ยเขาบอกว่าแม่ก็รู้อ่ะแล้วแม่ว่าอะไรมั้ยก็ไม่เห็นว่าอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ถามบอกว่าอืมเราก็พยายามบอกให้เด็กเลิกนะบอกว่าหนูอย่าเป็นเลยเมียน้อยคนนะนะมันไม่ดีหรอกมันขัดต่อจารีตประเพณีและอีกอย่างหนูอายุขนาดนี้หนูควรจะเอาสนใจตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสือนะโตขึ้นหนูจะได้แบบเข้ามหาวิทยาลัยได้หรืออะไรเงี้ยจะได้มีงานมีการทำหนูจะได้มีครอบครัวที่ดีไม่ต้องไปเป็นเมียน้อยใครอะไรอย่างเงี้ยนะ
หมดเวลา
ก็คุยกันว่าว่าเป็น
หมดเวลา
อ้าวแล้วกัน
หมดเวลา
หมดเวลาไปต่ออาทิตย์หน้าว่าแล้วเด็กตอบว่ายังไง
อืม
<laughs> ที่ทำให้หมอหนุ่ยปลงมากๆเลย
ค่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยนะคะคุณหมอหนุ่ยจะกลับมาเล่าใหม่และจะมีอรรถรสมากกว่านี้ด้วยความที่มีข้อความที่มีรายละเอียดมากขึ้น
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆ <laughs> เป็นยังไงล่ะ
แต่ห้ามถามนะว่าสสพรรคไหนเราไม่บอกเรารู้ด้วยแต่เราไม่บอกเรารู้ด้วยว่าใครด้วยแต่เราก็ไม่บอก
สสนี่ย่อมาจากอะไรคะสุดเสี่ยว
<laughs> ชื่อเสีย
สุดเสี่ยว
สุดสวย
โอเคค่ะก็สัปดาห์หน้านะคะกลับมาฟังกันต่อตอนนี้นะคะบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นวันนี้ต้องขอลาคุณฟังกับคุณหมอหนุ่ยนะคะ
ค่ะ
เอาไว้ก่อนแปะไว้ก่อนนะคะแล้วก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณจริงๆเวลาหมดจริงๆเดี๋ยวฟังข่าวต้นชั่วโมงค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ